ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ส่ง เข้าประกวดสาวลาวพัฒนาเองเนาะค่ะมีแต่งามๆสวยๆทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันศุกร์ไอ้วันที่สิบสี่นั่นเนาะค่ะที่ผ่านมานั่นเนาะค่ะพี่น้องของพ่อ เซียนประโคนชัยเนาะค่ะกับเข่าบนเข่าล่างเนาะค่ะเลขวิ่งแล้วก็จับคู่ก็เข่าแล้วค่ะสี่สองเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะพ่อก็ให้มาเด็ดๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิเด็ดขนาดไหนนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าลาวพัฒนาของ เซียนประโคนชัยจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ประกวดอีกเนาะค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับแอด
ค่ะวันนี้ลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะส่งเข้าประกวดอีกเนาะค่ะ
ครับต่อประกวดอีกวันนี้
ค่ะ วางวันอัน ที่ สิบสี่เนี่ยเนาะพ่อเนาะก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะ สี่สอง
ครับ เต่าทั้งเลขวิ่งเลข จับคู่
ค่ะ มื้อนี้ก็จะส่งเข้าประกวดอีกเนาะพ่อเนาะลาวพัฒนาเนาะพ่อ
ครับก็เออ ครับวันนี้ก็ต้องเอาประกวดอีกเช่นเคย
ค่ะ
เอาละเอาเลยเด้อ
ค่ะพ่อ
เลขวิ่งก่อน
วิ่งเนาะค่ะพ่อ
ครับเลขวิ่ง
วิ่งบนล่างเนาะ
ครับเหมือนเดิม
ค่ะบนล่าง
ของผมไม่มีแยกเด้อ
ค่ะพ่อค่ะบนล่างเลยค่ะ
บนล่าง ก็มีสี่มีหกมีแปด
สี่ หกแปดเนาะพ่อ
ครับมีแต่ตัววิ่งแต่ก็จับเด่นให้อยู่สองตัวก็คือ
ค่ะ
มันก็มันก็เด่นหมดแหละแต่จับเด่นเด่นก็มีหกกับแปดเลย
ค่ะ มื้อนี้เด่นเลขวิ่งหกกับแปดนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสี่มันก็เด่นเหมือนกันเลยแต่จัดตัวรอง
ค่ะเป็นตัวรองเนาะสี่เนาะพ่อ ค่ะ
อ่าจับคู่
ค่ะจับคู่นะพ่อจับคู่
วันนี้มีสิบชุดเด้อสิบหาง
ค่ะ
จับคู่มีหกสี่
หกสี่
เก้าสี่
เก้าสี่นะคะ
แล้วก็หกหนึ่ง
ค่ะ
เก้าเจ็ด
ค่ะพ่อ
หกแปด
ค่ะ
แปดสาม
ค่ะเห็นละ
สองสี่
ค่ะ
เก้าหกเฮ้ยหกเก้า
หกเก้า
อ่า
ค่ะ
อย่างนี้มันจะมันได้กี่ชุดแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ค่ะ
แปดชุดอ่าได้เลยที่นี่เป็นตัวกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ตัวกันก็จะมีสองชุด
ค่ะ ตัวกันนะ
มีครับผม
ค่ะ
ตัวกันก็มีสองศูนย์ สองศูนย์และสี่สี่เลขเบิ้ล
ค่ะ
โอ้ยสี่สี่ผม ไม่ใช่นี่ผมคิดผิดนี่สี่สี่มันเป็นเลขตัวเด่นด้วย
ค่ะ เอาเป็นอย่างไร
ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเน้นเอาก็ได้
ค่ะเน้นเอาก็ได้ค่ะพ่อ
ครับเลขสามตัวหางเดียว
ค่ะ สามตัวหางเดียวเหมือนบ่ค่ะ
ครับ คือหกสี่สี่
หก สี่ สี่เนาะค่ะ
ครับครับ ก็มีแค่นี้แหละ
ค่ะ
ทั้งหมดแบบสิบชุดพอดี
ค่ะ สิบชุดพอดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเน้นให้เลขสองตัว
ค่ะ
คือ หกสี่
หกสี่เนาะค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งแล้วก็อีกอย่างอีกเนาะพ่อ
แล้วก็ แปดสาม
ค่ะ แปดสาม
แปดสามแล้วก็ เน้นที่สี่สี่ด้วย
ค่ะ เน้นที่สี่สี่นะพ่อ ค่ะ
ครับครับสามตัวมันก็มีแค่นั้นแหละหางเดียวนะ
ค่ะ สามตัวหางเดียวเลยแม่นบ่พ่อ
แน่ครับ
ค่ะ มือนี้งามอยู่พ่อ ค่ะ ได้ที่หนึ่งอีกแล้วค่ะ มือนี้เนาะ สาวงาม สาวลาวพัฒนา
สาธุผมก็ว่างั้นแหละขอให้เข้าที่หนึ่งเด้อ
<laughs> ค่ะ งามคักเนาะพ่อค่ะ วันที่สิบสี่นั่นก็เข้าสี่สองตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะทางวิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะ
ครับ แม่นครับสองก็มาแบบล้วนๆเลยสอง
ค่ะ มาทางบนทางล่างเนาะค่ะ ของวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานั่นก็เข้าเลขวิ่งบนล่างแล้วก็จับคู่กับเข้าสี่สองเนาะพ่อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้เด้อ
ค่ะพ่อ
แล้วก็ขอให้ ทุกคนทุกท่านจงโชคดีในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหรือหวยลาวก็ขอให้แจกปังปัง
ค่ะ
ขอให้เข้า
ค่ะ
ขอให้ได้กันทุกคนและขอให้คองพารวยจงโชคดีจง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
สาธุค่ะ ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ วันนี้รวยรวยเด้อพ่อ
สาธุสาธุรวยรวยเช่นกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ อ่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็น ลาวพัฒนาของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้โทรมาให้แนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับวันที่สิบหกเนาะค่ะสิบหกกันยายนเนาะค่ะหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ วันที่สิบสี่นั่นเนาะค่ะของเซียนประโคนชัยเลขวิ่งกับเขาบนเขาล่างจับคู่นั่นก็ เข่าสี่สองเนาะค่ะเมื่อนี่เนาะค่ะเซียนประโคนชัยก็ได้ส่งสาวลาวเข้าประกวดอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็งามคักเนาะค่ะเดี๋ยวแอด จะ สรุปให้ฟังว่าของเซียนประโคนชัยมีตัวไหนบ้างดินตัวไหนบ้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบหกกันยายนนะคะลาวพัฒนาเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะสี่หกแปดเนาะค่ะเด่นที่ หกกับแปดเนาะค่ะสี่นี้เป็นตัวรองเนาะค่ะจับคู่นะคะพี่น้องมีหกสี่ เก้าสี่ หกหนึ่งเนาะค่ะเก้าเจ็ด หกแปด แปดสามเนาะค่ะสองสี่ หกเก้าเนาะค่ะตัวกันเนาะค่ะสองศูนย์แต่สี่สี่นี่ เนาะค่ะกับเป็นตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้อง เน้นให้เนาะค่ะที่หกสี่หกหนึ่งแปดสามสี่สี่นี่เด้อค่ะคือตัวเน้นเนาะค่ะสามตัวเนาะค่ะพอให้มาหางเดียวเนาะค่ะหกสี่สี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองแคปหน้าจอไว้เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนาของพ่อเซียนประโคนชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าพลาดเนาะค่ะก็เด็ดๆสวยๆงามทั้งนั้นเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวัน ศุกร์ที่สิบหกกันยายนเนาะค่ะทางรัฐบาลทางลาวพัฒนาเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆโชคดีกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ